สำบายดีพี่น้องทีมงานขนเสียบแล้วทำงานแล้ว
แม่กุ้งปิดตำนานแล้ว สาดเขียวขเจีย
<laughs> ปิดตำนานสาดเขียว
แต่จะมีปู่สั่งให้บัตรผมจะซื้อให้บัตร
<laughs>
สามปีแล้วดีสี่ปีแล้วดีเสีย
ปิดตำนานสาดเขียวเสียสวัสดีค่ะป๊าดพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักนางเอกออมแอมมาแล้ว
เถิกอีเถิกเถิกบ่ฮอด ต้องเป็นมึงล่ะ
เป็นนั่นแหละล่ะได้กินไปน้ำไปเอาน้ำพ่อพอหยุดยันแม่พอหยุดเอาแซ่แล้ว
พื้นที่จืด หิวน้ำเด้
โอ้ยหิวน้ำไปถามหาน้ำน้ำแม่แม่ได้ว่าน้ำอันนั้นแซ่เบิดแล้วพอหยุดหัวตาเอาแซ่วังหนึ่งค่ะ
อยู่บ้านก็ดวงกลับบ้านแม่แก่น้ำให้บ่ทัน
เออ
วิปิดตำนานอีหลี
ฮ้อนมันอ้าว
บ่เห็นเลยติบิน
ใครเนี่ยอยู่บ้านน้ำมันถือสี่แพ็คร้อย
อืมคือกันอยู่บ้านก็สี่แพ็คร้อย
เอาเจ้เขาเจ้ามาส่งเขาเจ้ามาส่งฮอดนี่เขาเจ้าก็แถมให้ห้าแพ็คร้อย
ห้า ห้า ห้าห้าแพ็คร้อยสิบห้าแพ็คร้อยสิบบาทแพ็คละยี่สิบสองเตแพ็คละยี่สิบสองบาทโอ้
ก็ไปซื้อน้ำ
ของพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักกันนางเอกออมแอมเตเมื่อคืนเพิ่นก็มา
ดักไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวตีบัตรพี่พี่ให้ไม่ต้องออกนั่งถ่ายนี่เลย
<laughs> งามแฮงทางนี้ได้หยังกินละ
ต้มจืดครับน่าอร่อยมากหอมแบบ
เออเป็นตาแซ่บอยู่
แมน
เออฮ้อนๆไปละกิน
แมนหอนๆพอดีสดมีแห้งยาวๆครับ
เออตาแซ่บอยู่เป็นตาแซ่บอยู่ น้องโบ๊ทน้องน้องโบ๊ท ทางนี้ดีอยู่พี่น้องทางนี้เป็น แม่ลูกข่อยไปเอาน้ำไป
ได้แล้วเพิ่งยกเลิกมื้อนี้ก็บ่ได้เสียดายเงินเลยมื้อนี้
เออใจเย็นๆลูกเฮาได้อันนี้แล้ว เฮามาหาเงินแต่เวทีเพิ่นนั่งเมียก็เฮาดอกล่ะ ส่วนเพิ่นสิได้ตั้ง
สงสารทั้งสองคนสงสารทั้งทุกฝ่าย
ส่วนเพิ่นสิได้ตั้งจะว่าบ่ายสอง
สงสารทุกฝ่ายถึงแม้ว่ายกเลิกมื้อนี้ก็บ่ได้เสียดายเงินเลยมื้อนี้
เออเฮามาหาเงิน เฮ็ดแล้วฮะเออ เฮ็ดแล้ว คันเฮาเฮ็ดแล้วมายกเลิกหั้งสิเมียตื่ม
เมนมันยกขึ้นยกก็ได้เฮ็ด
เออ
บออันคันคือจังเมื่อวานกับบอเพราะมันได้ดอก แต่มื้อนี้มัน มันโพดแหม่
เออ
ถ้ามาขาดเขียวฉันเสียเลย มันมีพื้นเดียวในสาวหน่อยมันจะมี
<laughs> ตา ตาเขียว เอาสู้ๆเด้อคุณหมอเด้อ
โอ้ยสู้นะแม่แบบนาทีนี้แล้ว ทำทำยังไงแล้ว
<laughs> เออเฮาอันนี้แล้วมันแล้วแล้วเด้ เฮ็ดที่เพิ่นก็หังหนักกว่าเฮาดอก สัวเพิ่นสิได้ตั้งแต่ว่าเพิ่น กวาดทำความสะอาดหยังแหน่ สู้ๆพี่น้อง ลูกเต้าก็ได้ ใหญ่คือว่าล่ะแต่ว่าเฮาก็ต้องสู้เนาะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเฮา อาชีพหมอลำ บ่อันนี้ก็บ่ได้เงินเพิ่นจักสิว่าจั่งใด ทีมงานฉากเราก็ยังบ่ทันแล้ว รถแมคโคร <laughs> ทีมงานก็กำลังเริ่มทยอยมาพี่น้อง เริ่มทยอยเข้ามา จอยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องมันค่ำมันขึ้นค่ำ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน จะเสร็จทันไหม คุณแม่กำลังจัดผลไม
จ้า
้
กำลังจัดของไหว้ คายอ้อ
ของไหว้คายอ้อคายอ้อ
คายอ้อของแท้ของแท้
ของแท้
<laughs> ของแท้ของแท้
แทนคุณนายแม่
จ้า ดอกบัวแพงมากนะ
อืม
แพงแล้วไม่มีให้ ไม่มีของให้กัน
ไม่ไม่ ไม่มีให้เลือกดิแม่
ไม่ไม่มีเลยมีแค่นี้เลยเอามาแค่นี้โอ้ยเราจะมาแจมอันนี้
อืม จักบาทละแม่เนี่ย
ดอกละสิบห้าบาทมันมีแค่กี่ดอกเอง
อืม
ดอกละสิบห้าบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าหกดอกวันนี้ได้มาหกดอกจะมาใส่ข้างละสาม จริงๆแล้วมันต้องใส่ข้างละเก้า มันไม่มี ก็ขอให้มีดอกบัวมาก็แล้วกัน แถวนี้ดอกไม้มันหน้านี้มันไม่อยากเอามาเสี่ยงไง
มันร้อนเนาะแม่เนาะอืมมันร้อน
ดอกกุหลาบก็ดอกละยี่สิบบาทไม่ไหว
อืม
ก็เลยไม่เอาดอกกุหลาบ
มันอากาศร้อน
ว่าจะเอาดอกกุหลาบแหละมันไม่ไหวดอกกุหลาบไง
อันนี้มันของปลอมสิแม่
ใช่อันนี้มัน
มันยาง
มันหน้าหน้าร้อนแม่เลยบอกว่าใช้อันนี้ไปก่อนมันจะได้ไม่เหี่ยว
เออ เออ ไม่เป็นหยังหรอกแม่
ทีนี้มันเวลามันเหี่ยวแล้วมันดูไม่ดีไงกว่าเราจะได้มาแทนมันก็อีกหลายอ่ะ
อืม แม่นมัน เออ
ไปเจอตลาดมีก็มี ไปไม่ไม่เจอก็เหี่ยวอยู่นั่นแหละ
เออ
ก็เลยเอานี้ไว้สำรองก่อน
มันอากาศร้อนเนาะแม่เนาะ
อืม ตลาดหายากมากเลยดอกไม้เดี๋ยวนี้มันไม่กล้าเสี่ยงเอามาให้เรา ขายเรา เอามาน้อยหมดแล้วหมดเลย
อืม
อากาศร้อน
อากาศมันร้อนเอามาแล้วก็เหี่ยวก็
เขาบอกว่ามัน มันร้อน
ซ้ำกันเอ้ย
อืม
เอาแม่ สู้สู้ <laughs> สู้สู้เออ
จ้า สู้สู้สู้อยู่แล้ว
สู้สู้ ทางนี้ก็สู้ๆคือกันเด้อครูเด้อ <laughs> ทางนี้บ้านฮัก นางเอกอ๋อมแอมพี่น้องมาอีกแล้วหมดขึ้นกลับไป
มือนี้สิได้กินข้าวง่ายบ่ค่ะ
ได้หยังมาให้ลูก <laughs> มันได้หยังมาให้ลูกสาว
ลูกขนม
ครับของกินเยอะมาก
สลัดอ่ะนี่ ทอดมันค่ะ ปอเปี๊ยะอร่อยไม่เป็นไร
ปอเปี๊ยะด้วย
ขอบคุณค่ะ
คนละชุดกับพ่อยุทธนะคะ อืม ไม่ต้องถ่ายเด้อ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ถ่ายแล้ว
นี่ลายแนว คนกำลังนั่งกินอยู่ ไม่จริง
ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่
อืม
บ้านฮักนางเอกออมแอมพี่น้อง
มาค่ะมาค่ะ มากินข้าว
มันได้แนวกินมาให้
เรากินข้าวกับลูกสาว
ค่ะ